อันนี้เก็บในสวนเลยจ้ะ เก็บในสวน อันนี้สิมาเฮ็ดของหวานให้พ่อใหญ่ เพิ่นมักกินแบบว่าใส่นม แล้วก็ อันเอาเด็ดขวนออกแล้วก็ผ่าแล้วก็ใส่นม กินแบบว่ากินเป็นอาหารเอ่อเป็นขนมหลังอาหารน่ะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ จ้านี่ตัดขวน ตัดขวนออกแล้วก็สิประมาณนี้เนาะบัดนี้เราก็ผ่า ผ่าแล้วก็เอาเข้าใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเพิ่นก็สิราดกับนมกินเอา บางเทื่อก็แล้วแต่ถ้าอมเปรี้ยวเพิ่นก็สิโรยน้ำตาลจักหน่อย แต่แต่หลังๆนี่เลิกกินน้ำตาลแล้วก็สิกินกับนมสด จ้ะ เสร็จแล้ว ผ่าประมาณนี้ล่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเข้าตู้เย็นไว้เดี๋ยวเพิ่นก็สิราดกินกับนมเอา อันนี้ของเจ้าของอยู่สวนเจ้าของเด้อนี่ มันมีบ่หลาย มีจักบ่ถึงยี่สิบต้น เก็บไปหลายรอบแล้ว เก็บ เก็บกินส้มแหน่ เก็บ หวานแต่มันหวานนะเฮ็ดให้พ่อใหญ่มื้อนี้ มื้อนี้เอหยุดงาน นี่จ้ะ โรยอันสตีเอ่อน้ำตาลแต่ว่าเป็นอ่าน้ำตาลของของสตีเวียเนาะนี่จ้ะ สตีเวีย มันสิเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นใบไม้ที่ว่ามันใส่แทนน้ำตาล โดยที่ว่าบ่มีคอเลสเตอรอลเนาะ ไผที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเบาหวานน่ะใส่ตัวนี้เด้อ หาซื้อบ่ยากดอกส่วนมากก็สิมีอยู่ทั่วไปจ้ะ อันนี้พ่อใหญ่เลาก็โรยไปหน่อยหนึ่งเลาว่าโรยหน่อยเดียวพอ ก่อนกินเราก็สิเอา เอา น้ำนมนมอะนมสดใส่จักหน่อย นี่จ้ะสตีเวีย สตีเวีย เป็นผงจ้ะ เป็นผงแทนน้ำตาล ใส่แทนน้ำตาล